เนี่ยครับที่บอกผู้ชายอายุสั้นกว่าผู้หญิงเก้าปีมันมีเหตุอะไร นะครับทำไมผู้ชายถึงอายุสั้น เนี่ยนะฮะบุหรี่เหล้าอะไรจริงหรือเปล่าอุบัติเหตุจริงหรือเปล่านะผมให้ดูเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ของประเทศไทยนะ ห้าถึงสิบสี่ อันดับหนึ่งของการตายผู้ชายอุบัติเหตุครับผู้หญิงก็อุบัติเหตุครับจะต่างกันประมาณ สามสี่ เท่า สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ก็อันดับหนึ่งอุบัติเหตุครับ สาเหตุภายนอกนี่อาจจะงาน ตกหลังคาตกตึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะฆ่าตัวตายนะครับ สามสิบถึงสี่สิบสี่ ก็อุบัติเหตุครับแต่มีหลอดเลือดสมองฆ่าตัวตาย สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า หลอดเลือดสมองครับโรคหัวใจโรคตับ ดังนั้นพวกนี้ต้องไปสอบสวนครับถ้าท่านตัดแต่งได้ในพื้นที่ของท่าน อันนี้สังเกตเลยนะผู้ชายเนี่ยตายเยอะมากผู้หญิงจะตายน้อยและนี่คือเหตุให้อายุค่าเฉลี่ยของผู้ชายไทยเนี่ยต่ำกว่าผู้หญิงครับ เราจะทำยังไงให้ตรงนี้ไม่ตายหรือตายน้อยลงอันนี้เป็นโจทย์นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องคิดของประเทศหรอกครับ ผมคิดแค่จังหวัดของท่าน ผมคิดแค่อำเภอที่ท่านจะไปทำงาน ผมคิดแค่ตำบลที่ท่านไปทำงานผมคิดแค่หมู่บ้านที่ท่านไปทำงานครับความหมายคืออะไรฮะ เราอย่าไปยุ่งกับประเทศครับประเทศมันยากเกินฮะ ไม่มีใครรับผิดชอบประเทศหรอกครับ ผมบอกเลยนะครับหมู่บ้านครับไปดูที่หมู่บ้านครับว่ามีใครตายก่อนวัยบ้างเป็นผู้ชายผู้หญิงพิการก่อนวัยแล้วจัดการแค่หมู่บ้านตำบลก็พอแล้วครับทำให้มันเห็นสักหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำบลนะครับ อันนี้ผมลองท้าทาย นะครับเพราะว่าตราบใดที่ถ้าหมู่บ้านทำไม่สำเร็จเนี่ยนะครับประเทศทำไม่สำเร็จหรอกครับ จริงๆเขาให้ถึงสิบห้านะเดี๋ยวผมก็ต้องไปประชุมต่ออีกงานหนึ่งอย่างที่บอกนะฮะหมดสไลด์ตรงไหนก็จบตรงนั้นนะครับ <laughs> ทีนี้มันมีข้อมูลครับว่า อันนี้คือการตายนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงตายจังหวัดเดี๋ยวอาจารย์พินิจมาเปิดให้ดูครับ คือมีข้อมูลหมดแล้วครับท่านลองไปดูนะครับ ผมเอามาให้ดูว่าหลอดเลือดสมองผู้ชายไทยก็ตายมากกว่าผู้หญิงประมาณ สองจุดหก เท่า ในในคนทำงานนะครับไม่ได้พูดถึงอายุอายุมากนะในวัยทำงาน นะครับ ความเสี่ยงของหลอดเลือดสมองคือความดันเบาหวานแล้วก็ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไขมัน แต่ว่าความดันเบาหวานเนี่ยผู้หญิงผู้ชายไม่ต่างกันหรอกครับถูกไหมฮะ แต่เหล้าบุหรี่เนี่ยผู้หญิงผู้ชายต่างกันดังนั้นหลอดเลือดสมองที่ต่างกัน สองจุดหก เท่าเนี่ย เกี่ยวกับเหล้าบุหรี่แน่นอนครับ เนี่ย อันนี้ตอนนั้นนะผมอะอยู่เวร ผมอะอยู่เวรผมชอบสอบสวนโรคไปด้วย มีเดือนเดือนหนึ่งครับเดือนพฤศจิกายนครับที่จังหวัดน่าน เป็นเดือนแห่งอัมพาตครับเป็นเดือนแห่งเส้นเลือดสมองแตกเพราะอะไรครับผมไปดูปรากฏว่า เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่เก็บเกี่ยวข้าวและเก็บเกี่ยวข้าวโพดครับ แล้วชาวบ้านต้องลงแขกครับแล้วเขาจะไม่เลี้ยงข้าวนะครับเขาจะเลี้ยงเหล้าผมเคยถามนะทำไมต้องเลี้ยงเหล้าเขาบอกว่าเลี้ยงข้าวมันเปลืองเนื้อเปลืองกับ เลี้ยงเหล้าเนี่ยต้มเองแล้วกินอย่างมากกินแค่อ้วกแตก แต่คนกินเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับเพราะคนกินเป็นไงฮะ คนกินเนี่ยเฮ้ยค่าแรงสามร้อยไว้วันนี้มาทำฟรีไว้กูต้องกินสักห้าขวดถูกไหมฮะ ขวดละห้าสิบบาทนะครับเหล้าเถื่อนเนี่ยนะเหล้าขาวเนี่ยนะขวดละห้าสิบบาทต้องกินหกขวดถึงจะได้กำไร ดังนั้นเนี่ย มันกินบุฟเฟ่กันครับแล้วเส้นเลือดสมองจะแตกในคนอายุน้อยในช่วงเดือนพฤศจิกายนสูงมาก อันนี้คือความเป็นจริงนะครับ ซึ่งผมเดาว่าเนี่ยจังหวัดของท่านต้องไปดูครับไปสอบสวนไปดูไปช่วยกันจัดการ นะครับ โรคหัวใจผู้ชายก็มากกว่าผู้หญิงสี่เท่าครับ ทำไมผู้ชายอกหักเยอะเหรอฮะ สี่เท่า บุหรี่ครับ เหล้าครับทุกอย่างมันเกี่ยวอันนี้หมดแล้วครับผู้ชายตายเร็วในคนอายุน้อย นะครับผู้ชายผู้หญิงใครอ้วนมากกว่ากันนะ ผู้หญิงนะครับเพราะผู้หญิงมีลูกหนึ่งคนจะอ้วนขึ้นสิบโลทันที นะฮะดังนั้นเนี่ยเป็นถูกสาปครับ นะฮะดังนั้นหมายความว่า ดังนั้นโรคหัวใจกับโรคอัมพาตสาเหตุ ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้นี่เลยครับ เบาหวานความดันความอ้วนครับเกี่ยวกับเหล้าบุหรี่ นะครับผมยังยืนยันตรงนั้น นะครับ ChatGPT ท่านลองพิมพ์เข้าไปฮะถ้าผมลองใส่นะถ้าผมเป็นผู้ชายอายุยี่สิบห้ากินเหล้าสูบบุหรี่ไม่ออกกำลังกาย บี เอ็ม ไอ สามสิบอ้วนกินหวานมันเค็มชีวิตเครียดกับงานไม่ยอมปล่อยวางผมอายุเฉลี่ยเท่าไหร่ครับเหลืออีกห้านาทีนะฮะ เนี่ยครับเขาคำนวณบอกว่า สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีครับ อ่า ChatGPT มันคำนวณให้เลยนะครับ ดังนั้นอันนี้นะครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สมการเลยแล้วครับท่านก็กด ChatGPT เลยฮะท่านมีชีวิตอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีแอปอยู่นะครับอาจารย์กนิษฐาเขาทำแอปให้อันนี้นะครับท่านก็ลองไปกดดูก็ได้นะอันเนี้ยเข้าไปตรงเนี้ยนะครับกดดูก็ได้แต่ว่า ChatGPT ก็ได้นะครับใช้ได้สองอย่างนะว่าชีวิตเราเป็นยังไงนะครับ อายุค่าเฉลี่ยของคนไทยครับปรากฏว่ายโสธรครับต่ำสุดครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดชัยภูมิครับภาคอีสานถูกสาปครับ ให้อายุค่าเฉลี่ยต่ำ นะแต่ขอนแก่นผมยังไม่เห็นนะอาจจะลงมาอีกหน่อยหนึ่งประมาณสัก สิบกว่า นะครับ แล้วแต่ปีด้วยนะครับนี่มันมีการคุยกันว่าจะมารวมพลังกัน ทำเรื่องให้คนไทยอายุยืนยาวได้ยังไงแต่ผมบอกเลยนะครับไม่สำเร็จหรอกครับ เพราะอะไรฮะ เพราะมันต้องลงพื้นที่ครับเนี่ยแหละครับที่กำลังทำอยู่ตรงนี้แหละครับต้องทำ พื้นที่ถ้าไปรวมกันทำตรงกลางไม่สำเร็จครับ มีอันนึงครับที่ผมจะชวนให้ท่านไปดูข้อมูลนะครับคือ DALY ครับ คือปีสุภาที่หายไปเขาบอกว่า คนตายเหมือนกันแต่ความสูญเสียไม่เท่ากันครับ ถ้าคนตายอายุยี่สิบหนึ่งคน แต่คนตายอายุหกสิบหนึ่งคนเนี่ย ชีวิตไม่เท่ากันเศรษฐกิจก็เสียหายไม่เท่ากันครับ ดังนั้นมันมีการคำนวณเลยนะครับองค์การอนามัยโลกให้สูตรมาอาจารย์กนิษฐาคำนวณเนี่ย DALY ที่สูงสุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดชัยนาทอันดับสองเป็นยโสธรครับ ต่อแสนประชากรนะครับ อันนี้น่าสนใจว่าทำไมชัยนาทถึงเยอะยโสธรถึงเยอะนะครับผมกำลังดูอยู่ว่าพวกเรามีเปล่านะไม่มีนะที่ห้าจังหวัดนี้ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวท่านลองไปดูแล้วกันผู้ชายผู้หญิงอันนี้ด้านซ้ายผู้ชายด้านนี้ผู้หญิงนะครับเพชรบูรณ์ชัยภูมิ นะก็ยังไม่มีนะครับ อันนี้เป็น ความพิการ นะครับความพิการสูงสุดในประเทศนะครับก็ชัยนาทยโสธรขอนแก่นครับน่าสนใจความสูญเสียจากการพิการเนี่ยขอนแก่นเป็นอันดับสามครับ นะเชียงรายเป็นอันดับเจ็ดครับอ่าเริ่มปีละ นะดังนั้นเนี่ยเราต้องมาดูครับว่าทำไมล่ะทำไมพิการ คนจังหวัดขอนแก่นทำไมพิการเยอะพิการจากอะไร นะครับอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวอีกสักสองสามนาทีเดี๋ยวก็พูดไปให้ อ่าอันนี้มันมีข้อมูลอยู่นะครับว่าแต่ละเขตแต่ละจังหวัดเนี่ยโรคอะไรที่ทำให้ปีสุภาที่หายไปเนี่ยมันเยอะหรือน้อยนะครับจังหวัดไหนเป็นยังไงนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมดูแล้วว่า อันดับหนึ่งของทุกอันเลยนะครับที่วงวงแดงๆไว้นะเชียงรายเนี่ย อุบัติเหตุสูงกว่าอัมพาตครับ ตราดอุบัติเหตุก็สูงกว่าขอนแก่นอุบัติเหตุก็สูงกว่าครับแต่สูงกว่านิดหน่อย นะแล้วก็ พัทลุงอุบัติเหตุ น้อยกว่าอัมพาตนิดนึงเพราะว่าคนใต้เนี่ยดื่มเหล้าน้อยกว่าภาคอื่น นะครับ ดังนั้นไปดูท่านไปดูข้อมูลอีกทีแล้วกันนะครับผมจะไปเร็วๆแล้วนะครับมันมีข้อมูลเนี่ยเนี่ยนครสวรรค์เนี่ยถ้านับหลอดเลือดสมองตายเนี่ยเอาคนอายุน้อยนครสวรรค์เป็นอันดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีข้อมูลโรคหัวใจ โรคหัวใจภาคใต้เนี่ยโอ้อกหักกันเยอะนะครับหัวใจวายกันเยอะ นะ อันนี้ก็อาจต้องไปดูนะครับพัทลุงเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องของ โรคหัวใจเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวอาจารย์พินิจคงเอา ข้อมูลมาให้ลองทำกันดูนะครับอันนี้เป็น DALY เนี่ยไม่มีข้อมูลให้ทำครับแต่มีข้อมูลที่ทาง นั่นทาง อาจารย์กนิษฐาส่งให้นะครับท่านก็ลองไปดูข้อมูลแล้วกันโรคตับมีที่ไหน นะครับแต่ผู้ชายผู้หญิงท่านต้องดูนะเออผมมีเทคนิคอันหนึ่งให้ดูนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยนะครับผู้หญิงเนี่ยเป็นสีแดงไม่เท่ากับผู้ชายสีแดงนะครับ ความหมายคืออย่างเงี้ยผู้หญิงเนี่ย ปีวัที่หายไปอาจจะพันแปดมันอาจจะเท่ากับสี เหลืองๆของผู้ชายก็ได้เพราะผู้หญิงเนี่ยปีสวัสดิ์ที่หายไปจะจะน้อยกว่าด้วยโรคที่เราพูดพูดกันนะครับ โอเคฮะ จริงๆผมมีข้อมูลรายจังหวัดนะแต่จริงๆนำเสนอที่จังหวัดไปบ้างแล้วนะครับก็ฝากไปพิจารณาดูแล้วกันเพราะว่าในที่สุดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ่า อย่างนี้นะครับจังหวัดของท่านเนี่ยเป็นตายตายจากอะไรใช่ไหมแล้วรู้ถึง ข้อมูลจากพินิจจะรู้ถึงการตายรายอำเภอและรายตำบลเลยนะครับ ผมผมแค่ว่า ฝากท่านว่า ถ้าท่านแค่ลองเอาข้อมูลเนี่ย จากที่เราวิเคราะห์เนี่ยแต่ละเรื่องนี้นะครับไปโชว์ให้นายกอบตในจังหวัดของท่านฟัง แล้วกระตุ้นให้เขาจัดการปัญหาร่วมกับหมู่บ้านแล้วให้นายกอบตไปคุยกับหมู่บ้าน แล้วหาวิธีการจัดการแค่นี้นะครับ งานหลักๆจะไปอยู่ที่ หมู่บ้านตำบลท้องถิ่นเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงครับดังนั้นผมจะสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับจะไม่เปิดสไลด์เพิ่มละผมจะสรุปว่าผมคิดว่า ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับที่จะชงให้ไปเนี่ยนะครับเป็นร้อยสไลด์เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวท่านจะต้องอบรมอะไรต่อกับอาจารย์พินิจเนี่ยผมคิดว่า จะฝากว่า ท่านค่อยๆดูครับ หัวใจของข้อมูลคือมีร้อยสไลด์เนี่ยแต่มันจะมีสไลด์ที่สำคัญไม่กี่สไลด์หรอกครับ ที่ท่านเนี่ยจะเอาไป ขายให้กับคนในพื้นที่ของท่าน นะไป โน้มน้าวชี้นำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วเราต้องมีฝันเดียวกันนะครับคือเราอยากเห็นคนไทยอายุยืนยาวขึ้น ไม่พิการและไม่ตายก่อนวัยและท่านวัดได้ไหม วัดโดยที่วัดผลเนี่ยโดยให้ชุมชนวัดเองก็ได้ครับรพสตมีข้อมูลหมดแล้วครับผมไปเยี่ยมรพสตทีไรเขาบอกว่ามีคนตายกี่คนเขารู้หมดแล้วครับ แต่เขาไม่ได้ analyze แบบที่ว่าเขาไม่ได้สอบสวนครับ เราทำให้เกิดกระบวนการวิเคราะห์เกิดการสอบสวนในพื้นที่อย่างไรเอาข้อมูลมาใช้ได้อย่างไรและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนในพื้นที่อย่างไรเพื่อให้คนในหมู่บ้านในตำบลนั้นมีอายุยืนยาวขึ้นมีสุขภาพแข็งแรงแล้ว คนไทยก็จะแข็งแรง และประเทศไทยก็จะแข็งแรงผมหวังพึ่งห้าจังหวัดนี้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้บอกพี่ปีดานะครับบอกว่าใจเย็นๆนะเรากำลังพูดถึงห้าปีสิบปีแต่พื้นต้องแน่นก่อนครับพื้นของข้อมูลเนี่ยคือหัวใจสำคัญจะบอกว่าท่านจะทำอะไร ท่านจะเคลื่อนอะไรท่านจะชวนใครทำแล้วใครจะเป็น key person ที่เอาข้อมูลไปใช้และใครจะเปลี่ยนแปลงและถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้จะมียุทธศาสตร์อะไรเพิ่มเติม ข้าราชการผู้ว่าหน่วยงานต่างๆในท่านสจจะทำอะไร นายกอบจจะทำอะไร นายกอบตต้องทำอะไร ท่านต้องทำอะไร ผมตอบไม่ได้ทั้งสิ้นครับ เรามีแต่เครื่องมือและก็ข้อมูลในการที่จะไปขับเคลื่อนกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทั้งทีมนะครับทุกท่านเลย แล้วก็ที่ที่นั่งอยู่ทั้งทีมแกนกลาง แล้วก็ทีมที่นั่งอยู่นะครับ ว่าเราก็จะรบในสมรภูมินี้นะครับ ไปด้วยกันขอบคุณมากครับ